วันนี้เป็นวันที่ 13 ของโครงการโรงทานวัดป่าประดู่พระอารามหลวงแล้วนะคะ วันนี้เป็นวันพฤหัสที่ 28 พฤษภาคม 2563 ค่ะ โครงการระยองร่วมใจต้านภัยโควิด-19 ค่ะ
ขอเจริญพรไปยังคุณโยมทุกๆท่าน พร้อมทั้งจิตอาสาทุกคน และไรเดอร์ที่จะนำส่งความสุข ไปให้ ผู้เดือดร้อนในช่วงโควิด-19 ทุกๆท่าน สำหรับใน โอกาสนี้นะเราท่านทั้งหลาย ได้มาพร้อมใจกัน ในการจัด ระยองร่วมใจต้านภัยโควิดซึ่ง เริ่มต้นตั้งแต่วันที่ 16 พฤษภาคมเป็นต้นมา และในช่วงนี้เมื่อวาน ได้พูดคุย ได้สนทนากันตกลงกันว่า จะเพิ่มอีกจำนวน 7 วันด้วยกัน ฉะนั้นในโอกาสดีที่เราได้มาสร้างบุญกุศลเช่นนี้เราก็จะได้ต่อไปอีก1 อาทิตย์ ซึ่งจะไปตรงกับวันที่ 6 มิถุนายน เราจะสิ้นสุดกันในวันนั้นด้วยการเพิ่มอีก 7 วัน
หรือว่าเป็นวันที่ 13 ในการจัดส่งอาหาร ปรุงสุกส่งถึงบ้าน ก็เหลือเวลาอีก 3 วันนะก็จะได้ครบกำหนดที่เรา ได้กำหนดไว้ ในวันที่ 16 ถึงวันที่ 30 เนื่องจากว่าวันนี้ อาจจะก่อนกำหนดสัก 5 นาที เนื่องจากว่าเดี๋ยว รถที่โรงพยาบาลจะมารับไปทำพิธี เปิดอาคาร
นี้ก็มีข้าวสวยข้าวสุกนะโยมเนาะแล้วก็จะมีอาหารคาวอยู่2ประเภทด้วยกันนั่นก็คือผัดกะเพรา ตลอดไปจนถึงผัดผัก แล้วก็จะมีนม1กล่องพร้อมทั้ง ขนมหวานอีก1ชิ้นด้วยกัน สำหรับวันนี้นะก็ได้รับความเมตตาธรรมจากพระคุณเจ้าวัดป่าประดู่พระอารามหลวง จำนวน7รูปด้วยกันที่ได้มาร่วมเป็นกำลังใจให้แก่ญาติโยมผู้เป็นกรรมการผู้บริหารตลอดจนถึงไรเดอร์ สำหรับในช่วงนี้เจริญพรนะคุณโยมเอกเนาะคุณโยมเอกคุณโยมกล้านะเจริญพรคุณโยมแก้วนะเจริญพรมาทางด้านหน้าเดี๋ยวจะได้ปล่อยตัวช่วงนี้นิมนต์พระสงฆ์นะครับที่บรรจุอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วทางด้านหน้านี่ครับ เดี๋ยวเราจะได้อธิษฐานต่อองค์พระพุทธไสยญาติพระนอนตะแคงซ้ายพร้อมกัน ขอผลบุญการทานในครั้งนี้ เป็นเครื่องชี้ช่องทางแห่งสวรรค์ อ่อนพระพุทธอินทร์พรหมองค์เทวัน ขอเสกสรรให้ทุกท่านปลอดภัยเทอญ ในลำดับนี้จะได้เปิดตัวไรเดอร์ไปส่งความสุขเป็นตัวแทนของชาวจังหวัดระยองเราณโอกาสนี้ เสียงปรบมือก็เป็นกำลังใจให้แก่ไรเดอร์นะได้ขับขี่อย่างปลอดภัยไปถึงผู้ที่ประสบภัยนะโยมเนาะก็ถ่ายรูปมาเป็น หลักฐานแล้วอาตมาภาพนะก็ได้เห็นแล้วว่า โยมหลายท่านนะเช่นผู้ติดเตียงเนี่ยมีความเดือดร้อนจริงๆนะโยมนะทางกรรมการผู้บริหารในโครงการระยองร่วมใจต้านภัยโควิด จึงได้ มีมติเห็นชอบเป็นเอกฉันท์ในการต่อเริ่มนะอีกจำนวน1อาทิตย์ด้วยกันในการนำอาหารปรุงสุกสำเร็จ สำหรับวันนี้ ท่านพระครูโสภิตปัญญากรเจ้าคณะอำเภอเมืองระยองเจ้าวาดวัดป่าประดู่พระอารามหลวงนั้นได้มีกิจนิมนต์ในการ เปิดหอผู้ป่วยแรงดันลบนะหอ เป็นอาคารร่มสุข2นะที่ได้บูรณะขึ้นมา ก็ได้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะฉะนั้นในช่วงนี้ท่านพระครูโสภิตปัญญากรก็ต้องไปกิจนิมนต์ก่อนนะโยมนะก็ถือว่า ท่านได้มาเป็นกำลังใจให้กับพวกเรานะที่ได้มาพร้อมใจเป็นหนึ่งเดียวกัน ในการบรรจุอาหารให้ไรเดอร์เป็นสะพานบุญไปส่งความสุขของเราให้แก่ผู้ที่เดือดร้อน